สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนครับผมพบกับมานะพาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง ได้ผัดกะเพรากุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องมื้อนี้แล้วไข่ดาวพี่น้อง หอมแซ่บๆเลย มีพริกน้ำปลา ใส่หอมแดง ใส่มะนาวนํพี่น้อง แซ่บเลยครับผักแก้มก็ได้สลัดคอสแล้วก็ถั่วฝักยาวครับพี่น้อง บ่ว่าหลายความนะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆนำกันเลยครับ มื้อนี้กินเมนูแบบ ภาคกลางเนี่ยมื้อนี้ ผัดกะเพรากุ้งครับพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่เลย มาแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเด้อ ราดพริกน้ำปลาพี่น้อง ซอยหอมแดงบางๆใส่น้ำ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไข่ดาว ไข่ดาวเป็นไข่แฝด เมื่อนี้เยิ้มๆเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง สะใจสมอยากเลยครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยกุ้งตัวใหญ่ พริกน้ำปลาผมหั่น พริกบางๆแล้วก็หอมแดง หั่นบางๆพี่น้อง หั่นแว่น เอาใส่น้ำปลาแช่น้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวใส่ มันสิ เปรี้ยวๆเค็มๆนั่นเค็มสิเค็มหน่อยๆเดียวพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆ กินกับผัดกะเพราเข้ากันดีเลยครับพี่น้อง ลองจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ดอกหญ้าปลิวเข้าตาพี่น้อง กินบ่สุภาพเรียบร้อยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ บ่ถนัดปานใดเด้เมนูข้าวเจ้า แต่ว่า ใส่ซ้อนใส่ส้อมกินบ่ค่อยถนัดบ่คือกินข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง แต่ว่า มักคักเลยแหละพี่น้องผัดกะเพรา เผ็ดๆแห้งๆ ลมเย็นดีคักเลยพี่น้อง กินใต้ต้นหูกระจง ไข่ดาวไข่แฝด2หน่วย ไข่ดาวพี่น้อง แดงๆเยิ้มๆเลยเป็นยางมะตูมเลยพี่น้อง ขนาดลมเย็นก็ยังเหงื่อออกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าจัดแบบเผ็ดเลย สมใจอยากเลยมื้อนี้ แซ่บคัก คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง เสียงตับพี่น้อง ยังแต่พักนิดหน่อย อะไรก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่จากน้องทุกผู้ทุกคน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับเด้อ มานะก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามกด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มานะนำเลยเด้อครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของมานะ อาจจะบ่ได้ลงคลิปคู่มือก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้อง สถานการณ์แบบ มันบ่ค่อยว่างบ่หยังก็หลายอย่างพี่น้องแต่ละมื้อจักเฮ็ดหยังแหน่ ฝากพี่ตอนน้องไว้แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ผัดกะเพรากุ้งไข่ดาว ผัดแบบเผ็ดๆแห้งๆเลยพี่น้อง สุดยอดรายการพี่น้อง โอ้ยคักๆคอยเบิ่งคลิปหน้าว่ามานะสิได้หยังมาพาพี่พาน้องแซ่บอีกนะครับเด้อ ติดตามเลยในช่องมานะพาแซ่บ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้จะได้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ